อยากจะวิ่งตามโค้ชให้ทันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่ติดอยู่นะคะรู้สึกตัวเองติดอยู่คือมัวแต่ไปโฟกัสเรื่อง
โอเคมีอะไรเพิ่มเติม ท่านถัดไปเลยค่ะเปิดไมค์ได้เลยนะคะมีคอร์สกี่คอร์สและก็เดินทางไปถึงตรงไหนแล้วบ้างอย่างเงี้ยค่ะแนะนำแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีที่รู้จักสมาชิกทุกคนในวันนี้ ก็เริ่มเรียนคอร์สนะคะ ก็หลายคอร์ส มีก็คอร์สเรียนของโค้ชเหมยนะคะ เข้ามาเป็นนักเรียนสร้างคอร์สออนไลน์ก็ เรียนจบไปแล้ว ทีนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต
อืม
มีคอร์สที่จะ บอกต่อให้กับลูกศิษย์มาเรียนอยู่7คอร์สนะคะ อยู่7 คอร์ส
อืม
เราก็มีการทำเนื้อหาบางส่วนไปแล้วนะคะ มีการทำเนื้อหาบางส่วนไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือตรงที่ทำการตลาด
เยี่ยมเลย
การทำโฆษณาแล้วก็ชวนคนเข้ามาเรียนในห้อง ทีนี้ก็เพจก็ ไลฟ์ทุกวันแล้วที่จะโปรโมทก็คือคอร์สตั้งใจไปรวยซะนะคะ คือเนื้อหาตรงนี้แหละเกือบจะสมบูรณ์แล้ว
อืม
เหลือ โฆษณาแล้วก็ดึงคนเข้ามาเรียนนะคะทีนี้
อืมอืม
ในคอร์สใหญ่คือตั้งใจไปรวยซะ แล้วก็จะมีคอร์ส ที่ support กันที่ฉีกออกมาก็คือปั้นครูออนไลน์สร้างรายได้7หลักนะคะ เนื่องจากว่า ตัวเองก็ทำอาชีพเป็นครูสอนนักเรียนอยู่แล้วในระบบราชการนะคะ ทีนี้ช่วงโควิดเข้ามาก็เลยเอาไป2ทางก็คือมาเป็นครูบนโลกออนไลน์ด้วย เพราะจากประสบการณ์ที่เคยขายออนไลน์เป็นตัวแทนแบรนด์สินค้าให้กับ แบรนด์หนึ่งนะคะในประเทศ ก็เลยเอาทักษะตรงทักษะการตลาดทักษะการขายมาแล้วก็มาเป็นคอร์สแล้วก็ ค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังประมาณ 50-50 รอโค้ชผ่าน รอโค้ชเหมยพาไปทำโฆษณายิง ad แล้วจะดึงลูกค้าเข้ามาเป็นนักเรียน
ค่ะ
ยินดีนะคะที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านในห้องรายคอวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่ามีท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ
ถึง EP 3จริงๆก็คิดไปเรื่องคอร์สก็ โค้ชเหมยก็ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วว่าจะมี คอร์สอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือสร้างเพจแล้วแต่ยังไม่ได้โค้ชเหมยดู <laughs> เพราะว่า ความสวยก็ยังไม่โอเค back หลังไง background อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ส่งมาให้ ทีนี้กับตัวหนึ่งก็คือโฆษณาที่บอกว่าเตรียมโฆษณา อาจจะแบบว่าแต่คือตอนนี้แฟนก็จะช่วยอยู่กับจะให้ลูกเขาช่วยออกแบบด้วยอะค่ะ ในเรื่องถ้าเขาเก่งเรื่องคอมไอโทรศัพท์เผื่อเขาจะทำดีกว่าลำตัวคือมีงานจากโค้ชเหมยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือทำไปก็คือในเรื่องของ
อืม
ทำเพจแต่คือพยายามเราจะพยายามทำตาม step ที่โค้ชเหมยให้ก็คือการบ้านนะคะต้องส่งให้แล้วเสร็จก่อนแล้วก็เพจแล้วก็ไปยิงตัวนี้ก่อน ค่ะเบื้องต้นก็ได้ประมาณ 3-4 คอร์สแล้วค่ะที่วางไว้กับโค้ชเหมยในเรื่องของปั้นครูสร้างคอร์สออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
ทุกวัยก็เรียนภาษาอังกฤษได้แล้วก็เกี่ยวกับเด็กก็คือประมาณ เกือบ4 คอร์สแล้วโค้ชเหมยว่าเข้าห้องน้ำก็คิดออกวันนั้นนะคะ <laughs> เข้าห้องน้ำแบบว่าอะไรนะคะไอเดียมาเลยค่ะ
ไอเดียผุดค่ะไอเดียผุด
แต่ตอนนี้ กำลังไล่ไปที่แต่ว่าเรื่อง สารบัญคำนำโค้ชเหมยให้ต่อยอดไปถึงสารบัญว่าเราจะสอนอะไร แต่ตอนนี้ก็คือจะเคลียร์ตรง คลิปแล้วก็ในส่วนที่เป็นวิดีโอที่ประมาณเกือบ20 นาที เบื้องต้นก่อนแล้วก็จะมาไล่แอดโฆษณาที่บอกว่าราคาคอร์สนะคะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนในรายละเอียดคำนำ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัว คอร์สไปด้วยค่ะค่ะเบื้องต้นก็คือยังอยู่แค่นี้ค่ะก็ไม่ได้ทำอยู่นะคะ
อืม จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะปรบมือให้ครูให้ทุกคนด้วยเลยนะคะเนาะก็ที่สละเวลาของทุกท่านนะคะมาเรียนรู้อยู่ด้วยกันนะตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะเดินหน้าต่อเนาะเราก็เลยต้องมาเจอกันนะคะทุกคนเนาะเนาะใช่ไหมใช่ไหมเนาะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้ค่ะ เหมยอยากจะขออนุญาตไล่เป็นรายบุคคลโอเคไหมคะคือขออนุญาตไล่เป็นรายบุคคลเพราะว่า อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะต้องการที่จะให้เหมยช่วยเรื่องไหนและมันจะมีเรื่องที่คุณอยากให้เหมยช่วยแต่เพื่อนยังไม่เคยถูกช่วย ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะเหมยอยากจะขอทราบตรงนี้ก่อนว่าเราติดเรื่องอะไรบ้างนะคะเหมยจะแก้ให้ในสิ่งที่ติดเลยซึ่งเมื่อกี้ที่แนะนำมานะคะก็มีบางท่านค่ะที่ได้พูดถึงเรื่องสิ่งที่ตัวเองติดแต่วันนี้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนเล่าในสิ่งที่ตัวเองติดนะคะเล่าในสิ่งที่ตัวเองติดประมาณคนละ5นาทีนะคะประมาณคนละ5นาทีเล่าในสิ่งที่ตัวเองติดออกมาเลยนะคะแล้วเราจะได้ช่วยกันไปต่อแล้วเหมือนจะได้รู้ปัญหาของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะต้องเริ่มคือจริงๆคือเหมยรู้ว่าทุกคนติดอะไรอยู่แล้วเหมยก็รู้ว่า ทุกคนเนี้ยจะต้องไปต่อยังไงคือเหมยรู้แต่เหมยอยากให้ทุกคนค่ะได้ตกผลึกด้วยตัวเองด้วยนะคะถ้าเราตกผลึกด้วยตัวเองเนี้ยเราจะบอกเลยว่า yes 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 ฉันนี่แหละแล้วเราก็จะบอกว่า no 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 ฉันนี่แหละอย่างเงี้ยค่ะมันจะรู้ด้วยตัวเราเองนะคะซึ่ง คือเหมยก็จะเป็นคนหนึ่งที่โอเคเนี่ยจะจับมือทุกคนไปจะพาทุกคนไปแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สำเร็จไปด้วยกันไม่ใช่เหมยแค่สำเร็จนะคะทุกคนค่ะเนาะเรามาช่วยกันจากการต่อยอดนะคะจากการที่เพื่อนๆได้พูดสิ่งที่ติดออกมาพูดสิ่งที่ติดออกมาแน่นอนค่ะว่าเหมยจะแก้ให้เลยณตอนนี้นะคะแก้ให้เลยณตอนนี้แล้วไปลงมือทำตามบทเรียนแต่ละบทแต่ละบทนะคะเนาะโอเคค่ะท่านแรกเลยค่ะ